ห้าสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใน Brookhaven นะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับปราสาทที่อยู่ด้านหลังไปแล้วไอ้ของที่มันอัปเดตมาอย่างอื่นผมยังไม่ได้พูดเว้ยผมจะเอามาพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะ โอเคใครชื่นชมใครชอบปราสาทด้านหลังผมนี่ก็กดไลค์หน่อยดี เออปราสาทมีชื่อว่า Wicked Figure นะท่านผู้ชม น่าจะเป็นการโปรโมทหนังของเขาแหละท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าปราสาทในนี้มันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมเราเดินเข้ามามันก็จะมีร้านทำผมนะด้านนี้เออซึ่งพวกชุดอะไรพวกนี้เราสามารถ ใส่ได้นะเออถ้าลองมาคลิกแบบอยากใส่ดูใส่อันไหนก็คลิกอันนั้นนะ แต่ผมอยากใส่นี่ผมก็คลิก <laughs> แต่มันดูไม่เข้ากันเลยกับชุดผมในธีม <laughs> ลบออกอืมในส่วนของสถานที่ต่างๆมันก็จะมีอะไรให้เราทำนะท่านผู้ชมอันนี้เราก็สามารถนั่งได้นะนี่ มันไม่ขึ้นวะเออนั่งได้มันก็จะวนเป็นวงกลมแบบนี้เห็นไหมสามารถนั่งชิลๆเข้ามาข้างในนะท่านผู้ชมก็จะมี อันนี้นะนี่ ตัวสปราดมันจะแบบเข้ามาด้านหลังมันจะแบบสามารถควบคุมได้นะก็จะมีระบบควบคุมนะอืมผมจะพูดคร่าวๆแล้วกัน พวกเนี้ยก็จะเป็น F ฟงเอฟเฟกต์เห็นไหมแล้วกดมันก็จะมีพ่นไฟใช่ไหมอันนี้สีอันกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบ ทำสีรุ้งขึ้นมาเนี่ยก็จะปนกันได้นะกับไฟที่มันยังไม่ดับนะท่านผู้ชมอืม ก็จะมีขาวๆด้วยเป็นควันอะไรเงี้ยควันพ่นออกมาให้มันดูแบบหลอนๆอะไรก็ว่ากันไปเกี่ยวกับหนังเวทมนต์ของเรานั่นเองเออในส่วนพวกนี้ก็จะเป็นคำพูดของตัวนี้นะที่เป็นหุ่นเชิดของเราเนี่ยเช่นเรากด Who are you แกคือใครอะไรประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะอาจจะพูดประมาณนั้นเออผมไม่เปิดเสียงเพราะว่ากลัวมันติดลิขสิทธิ์เออก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนนี้ในส่วนถ้าเราขึ้นมาตรงช่องนี้นะท่านผู้ชมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเห็นเลย เออมันก็จะมียานพาหนะให้เราขี่อีกนะท่านผู้ชมก็คือมันจะเข้ามาในห้องสีชมพูใช่ไหมเนี่ยมันจะมียานพาหนะให้เราขี่เป็น เป็นเหมือนฟองน้ำนะให้เราขึ้นไปก่อนแล้วกดตรงรูปมือนี่นะนี่มันก็จะสามารถบังคับได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยนะเออขึ้นลงเห็นไหมไปทุกที่ใน map ได้เออก็จะมีอะไรให้เราทำแบบเนี้ยอืม ถ้าเราจอดเราก็โดดลงไปเลยนะ ต่อมามันจะมีอันนี้เว้ยขึ้นมาบนนี้ เดี๋ยวให้เรารอลิฟต์นะเมื่อกี้ลิฟต์เหมือนจะขึ้นไปมันจะมีขี่ไม้กวาดเว้ยระบบนี้อืมมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะนี่ เออนี่เห็นไหมลิฟต์มาแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็รอลิฟต์แล้วก็ขึ้นนะขึ้นจนกว่าจะถึงตรงนี้นะ นี่ต่อมาให้เราขึ้นบันไดหรือเราจะรอบอลลูนก็ได้นะมันจะมีบอลลูนลงมารับเราเว้ยรอบอลลูนขึ้นไปดิผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นบอลลูนเว้ยท่านผู้ชมขึ้นไปดี เอาขึ้นไปดิ ฮัลโหลนี่ไงขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปก็จะไปส่งเราให้เราเดินแบบเดินออกจากบอลลูนให้เราหาไม้กวาดนะท่านผู้ชมมันจะมีไม้กวาดให้เราสามารถขี่ได้เหมือนอารมณ์อันนั้นแหละอืมเหมือนฟองน้ำมันนั่นแหละนี่ไงไม้กวาดก็คลิกเครื่องหมายรูปมือก็คลิกก็ขี่ไปเลยบังคับเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะเออ ใครอยากขี่ก็ไม่มี spawn นะก็มาปราสาทเขียวเท่านั้นนะน่าจะมีในช่วงแบบกิจกรรมนะท่านผู้ชมอืมกิจกรรมช่วงเนี้ยที่มันแบบสามารถให้เรามีอะไรทำเออประมาณนั้นขี่ลัดเลาะดูนะเออเราก็มาลงตรงแถวๆนี้ก็ได้ไอ้พวกหลอดไฟนี่เราสามารถเปิดปิดได้นะเห็นไหมนี่ กดตรงที่รูปเมาส์รูปมือของเรามันก็สามารถเปิดปิดได้ มีที่เดินเล่นเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมแล้วก็ใครเห็นทางเข้าตรงไหนวะเหมือนทางเข้านี้มันจะเป็นทางวับไปแมปนั้นหรือเปล่าทำไมมันไม่มีวะใช่ไหมผมจำไม่ผิดผมผมทำคลิปไปจุดนี้มันเป็นจุด warp ไม่ใช่เหรอเป็นจุด warp ไปจุด map อะไรเหรอ map Wicked อาร์ พี ท่านผู้ชมแต่อันนี้มันเหมือนจะเอาออกแล้วหรือเปล่านี่ก็จะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะเกี่ยวกับปราสาทผมก็ได้พูดไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้ก็มาพูดเผื่อมีใครแบบเข้ามาใหม่ตรงประตูดำๆนี้นะท่านผู้ชมมันจะ warp ไปด้านบนเว้ย นี่ถ้าเราขึ้นมาจะ warp ไปด้านบนเออ ถ้าเราเห็นประตูดำๆก็คือมันจะ warp เราแหละอืมมันมีกี่ที่วะมันจะมีตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็มีที่ไหนวะนี่มันจะ warp ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีประตู warp ที่ไหนบ้างนะก็มีที่นั่งกินขนมเค้กนี่สามารถหยิบกินได้โดนัทอะไรก็ว่ากันไปเออ นี่ก็จะมีโซนแต่งตัวอีกแล้วนะเนี่ยอืมประมาณนั้นแล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุดก็คือเดินมาแถวๆเนี้ยแถวโซนร้านกาแฟแดงๆนี่มันจะมีที่ spawn รถเว้ยนี่กดปุ่ม spawn สีเขียวมานี่มันจะมีรถหน้าตาแบบนี้ให้เราขับเล่นเว้ยท่านผู้ชมสามารถเอามาขับได้จริงนะนี่เราสามารถโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้แบบไม่ต้องเข้าไปข้างในนี่โดดนั่งแล้วก็ขับเลยป่ะนี่ไงขับได้เลย ข้างในก็จะมีห้องผู้โดยสารด้วยนะท่านผู้ชมนี่นี่ทางขึ้นรถก็จะมีสองฝั่งเข้ามาก็จะมีที่นั่งไงเรา นี่เห็นไหม นั่งชิลๆเออ ประมาณนั้นอืมถ้าใครแบบไม่อยากขับต่อก็ลบรถเหมือนลบรถเราท่านผู้ชมนี่ลบไป แต่ก็แบบมันก็ลบเฉยๆใช่ไหมมันก็เออก็ลบอ่ะเออถึงจะลบแต่ก็ไม่ใช่รถเราประมาณนั้นเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงเรื่องของในกล่อง prop นะเว้ยซึ่งผมไม่ได้พูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเว้ยเออเดี๋ยวผมมา spawn ตรงนี้เลยแล้วกันกดตรงที่กระเป๋ากดตรงที่กล่อง prop นะท่านผู้ชมมันจะมีของอัปเดตเข้ามาเกี่ยวกับนี่เห็นไหม W นี่ประเภท W หรือกดไปตรงที่กล่องเอฟเฟกเราก็ได้อืมก็จะขึ้นประเภท W Wicked for Good อืมนี่มันจะมีอะไรต่างๆอันนี้มีไฟเหมือนที่เราเปิดปิดได้อยู่นั่นถือว่าเป็นหลอดไฟที่โคตรใหญ่เลยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไว้หรือเปล่าวะอันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่แบบ อันนั้นหรือเปล่านี่ ซุ้มที่เป็นขนมปังอันนี้ก็เป็นแบบไฟไฟส่องอันนี้อันนี้อันนี้บังคับทิศทางไม่ได้หรือเปล่านี่ไงบังคับได้ให้มันขึ้นลงซ้ายขวาเห็นไหมส่องแสงเออ ถือว่าดีนะอันนี้อะไร ขวดน้ำสามารถหยิบได้ปะสมมติเราจะหยิบเฮ้ยเรากดเฮ้ยตัวฉันเป็นสีเขียวเวรกรรม เอ้าไม่นะฉันเป็นสีเขียวกลับมาเป็น Toner nine แปบอันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเป็น ที่เราเอาไว้ร้องเพลงก็จะมีเสียงออกมาเป็นแบบดีไซน์แบบยุคเก่านะท่านผู้ชมนี่เราร้องเพลง ฮ่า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 อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เหมือนเป็นวิทยุแผ่นเสียงเอาเอาใส่แผ่นเสียงหรือเปล่า แล้วก็จะมีดนตรีออกมาเออและอันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็นกล้องสมัยก่อนหรือเปล่าน่าจะอัปเดตเกี่ยวกับการโปรโมทหนังซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชม อันนี้มันก็กล้องยุคแบบยุคไหนแล้วไม่รู้ แต่สามารถกดถ่ายได้นะ กดชัตเตอร์เห็นไหมมีแสงมิบแมปมิบแมปออก เออ อันนี้เป็นไรวะ เป็นสมุดโน้ตอะไรสักอย่างสามารถเขียนได้ปะ เฮ้ยเขียนได้ สวัสดีนี่ก็เขียนเป็นสวัสดีเออเขียนโน้ตได้ในเขียนประโยคยาวๆได้ปะสวัสดีเราคนไทยมันก็จะเต็มหรือเปล่าไม่ไม่นี่วะจะมาบรรทัดอื่นหรือเปล่าวะไหนลองเขียนคำยาวๆนี่มันจะเป็นหลายบรรทัดปะเอ้าไม่นี่วะไม่หลายบรรทัดอยู่บรรทัดเดียวเว้นครับผมก็ได้ว่ามันจะมีหลายบรรทัดหน่อยต่อมาก็จะเป็นที่ประกาศนียบัตรแท่นอะไรโพเดียมอะไรหรือเปล่าสามารถเปิดได้เฮ้ยเปิดได้เฮ้ย ดูดิเฮ้ยดูดิดูดิดูดิ โอเค เอาว่ะยังเอาว่ะอันนี้อะไรเป็นป้ายโปรโมทหนังนะจะเป็นตัวละครในเรื่องหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูนะเออก็ประมาณนี้ของที่อัปเดตมาในกล่อง prop นะท่านผู้ชมใช่ป่ะประมาณนี้หลายอย่างอยู่นะย้อนยุคแต่ผมตกใจก็คือขวดมันกดแล้วมันตัวเรากลายเป็นสีเขียวลบของในกล่อง prop ไปซะต่อมาก็จะเป็นพวกของในกระเป๋าของเรานะท่านผู้ชม ซึ่งมันก็จะมีหนังสือพิมพ์ <laughs> ไม่ใช่หนังสือพิมพ์เหรอไม่มีอะไรเลยเหรออ๋อนี่ไงกดใหม่ละมีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีอันนี้นี่ไงเสกวัวให้เป็นลิงไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดนะแต่ไม้กวาดอันนี้ขี่ไม่ได้นะ <laughs> เหมือนจะเอามากวาดหรือเปล่านี่นี่แต่เอาไว้ เอาไว้ไล่มนได้ท่านผู้ชมดูดิเอาใหม่ นี่นี่นี่เห็นไหมไล่มนไล่มนเอออันนี้ก็จะเป็นครบเพลิงนะท่านผู้ชมคบเพลิงทำอะไรได้บ้างเฮ้ยสามารถเปลี่ยนสีไฟได้เหรอเย็ดเข้เปลี่ยนสีไฟได้คบเพลิงนักกีฬากีฬาสีก็ได้นะดูดิเปลี่ยนสีไฟได้สามารถกดท่าทางให้มันถือได้นี่ ไล่มนคาถาอะไรก็ว่ากันไปเออว่ะผมไม่ได้พามาดูเลยเว้ยเออ มีอะไรใหม่ปะทำไมกดบางทีมันขึ้นแค่หนังสือพิมพ์วะมีอะไรปะวะมันบั๊กไปเลยทำไมมันขึ้นแค่หนังสือพิมพ์หรือมันมีแค่นี้วะน่าจะมีประมาณ สามสี่ อย่างหรือเปล่าเนี่ยผมกดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแต่มันมีอาหารมาเกี่ยวข้องได้ไงวะผมกดประเภทอัปเดตใหม่เอออาหารมันมาไงวะเนี่ยอาหารน่าจะมากับเอ้า พอเลื่อนแบบนี้ไม่เห็นบั๊กปะเนี่ยระบบหมดแหละประมาณสามชิ้นหรือเปล่านี่ คาถาเสกอะไรไม่รู้เนี่ยผมกดรูปกล่องอัปเดตใหม่อ่ะนะมันก็เหลือหนังสือพิมพ์แล้วหนังสือพิมพ์มันเกี่ยวกับน่าจะเออเห็นไหมเอออ่านดูมันก็เหมือนอันนี้แหละ เขียวชมพูธีมเดียวกันแต่ทำไมมันขึ้นอัปเดตอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเลื่อนเลื่อนมาโอ้แนวไหนเอ้า เออก็จะประมาณนี้ในกระเป๋าต่อมาก็จะเป็นรถนะท่านผู้ชม นี่รถเอาไว้ปั่นด้วย ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่ามันมีแต่รถอันนี้ใช่ไหมที่เราแบบเข็นกระเป๋าเหมือนนักท่องเที่ยวมาเงี้ยเอาเข็นให้นักท่องเที่ยวแต่เราสามารถเปลี่ยนได้เว้ยนี่กดไปที่รูปมือ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรถแบบให้คนมานั่งหรือเปล่าตรงเนี้ย เหมือนเช่านั่งเดินรอบงานอะไรประมาณนั้นเดินดูปราสาทแบบมันกว้างใหญ่ไงก็ต้องใช้แบบยานพาหนะเออพาเที่ยว สามารถเปลี่ยนได้อีกนะ อันนี้ก็จะเป็นมันขายดอกไม้หรือเปล่าวะ เราสามารถหยิบดอกไม้ได้ด้วยนะ มันจะเป็นช่อดอกไม้ให้เราหยิบเลย เออแบบดีอันนี้ก็ฟรีนะถือสุดยอดกันเลยทีเดียวนี้ ระบบเนี่ยชอบมาก ต่อมาเป็นรถขายกาแฟ สามารถหยิบแก้วกาแฟได้นะใครอยากซื้อ แต่เราไม่สามารถลงได้นะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนจักรยานใช่ไหมเออ ประมาณนั้น ให้เราปั่นนะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นอะไรวะกดอีกปุ๊บ อันนี้เป็นรถขายหนังสือพิมพ์ สามารถหยิบหนังสือพิมพ์ได้แหละ เออใช่ นี่รถขายหนังสือพิมพ์ หนังเวทมนต์มีอะไรบ้างวะ เออ ก็จะกลับมารถขายกระเป๋ามันเลยมันเดิมนะเออ ไม่ใช่รถขายกระเป๋าดิ ขนกระเป๋าให้นักท่องเที่ยว เออ ต่อมานะท่านผู้ชมก็จะมันจะเป็นบ้านนะเว้ย บ้านก็นี่นะ หน้าตาแบบเนี้ย ถือว่าสวยดีนะการออกแบบ นี่ผมก็ได้พารีวิวไปแล้ว ในส่วนของตู้เซฟเดินเข้าไปก็เดินขึ้นบันไดไปก็กดปุ่มตรงนี้นะเขียวๆ นี่ก็เปิดเข้ามาก็จะเจอกับประตู นี่ก็จะได้เงินประมาณนั้น ขาออกก็กดปุ่มนะ นี่ตรงนี้ก็จะเปิดออก เห็นไหม ตู้เซฟหาไม่ยากนะ การตกแต่งก็จะมีมีชุดอะไรให้เราใส่ด้วยในบ้านเออ การตกแต่งเขียวชมพูนะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้ว อืมพามาดูซ้ำอีกรอบเผื่อใครยังไม่ดูอัปเดต บ้านหลังนี้ไม่มีโรงรถนะ ส่วนมากจะมีจะห้องนั่งเล่นนะ ห้องนอนจะอยู่แบบชั้นบนนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องอะไร ประมาณนั้น ไม่มีที่จอดรถ ไม่มีที่จอดรถจริงๆนี่ห้องนอนจะอยู่นี่ ก็จะแบ่งเป็นสีชมพูเขียวเหมือนเดิม เออ ประมาณนี้สำหรับบ้านก็ดีไซน์ใช้ได้ ผมชอบมาก ชอบเฉดสีมันสองสองฝั่ง เออวัดโคตรดีเลย แปลกดี การโปรโมทหนังนั่นเอง เออ ประมาณนี้ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะ ในการอัปเดตครั้งนี้ ในส่วนของเรื่องบ้านนะ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องบ้านไป เออว่าจะจบคลิปแล้วอย่าเพิ่งแป๊บนึง ในอาทิตย์ต่อไปเว้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีภารกิจให้ทำหรืออาจจะเป็นบ้านฟรี อาจจะเป็นบ้านเติมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเข้ามาดูตรงนี้ มันจะมีการอัปเดตบ้านให้เราเว้ยนี่ อาทิตย์นี้บ้านนี้ใช่ไหมที่มันมานี่ ต่อไปก็จะเป็นบ้านนี้นะ เอออีกประมาณห้าวันนะหลังจากวันที่ผมลงคลิปหรือเปล่า นี่ ก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะว่าบ้านแบบสองหลังนี่คนละแนวกันเลยนะ อันนี้จะเป็นแนวแบบสดใส อันนี้จะเป็นแบบวายร้ายตัวร้ายในเรื่องอะไรประมาณนั้น เออ ก็รอดูกันว่าสัปดาห์หน้าเขาจะอัปเดตอะไรมา อืม เกี่ยวกับบ้านสองหลังนี่ไอ้หลังกลางนี่เพิ่งมา เออ ก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นแบบให้ทำภารกิจหรือแบบให้แจกฟรีหรือ วี ไอ พี เติมพรีเมียมอะไรก็ว่ากันไปก็รอดูกันเอานะ เออท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วครับผม บ๊ายบายจะด้วยโอเค ไปแล้ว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 